ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม มากันอีกแล้วรอบบ่าย โดน เรียกอีกแล้วครับผม ผมกำลังจิ้มเห็ดอยู่ดงสัก เห็ดมันเป็นเห็ดดอกเล็กนะเลยไม่ค่อยอยากถ่าย เห็ดแบบกำลังปิ่มดอกเล็ก มันมองไม่ค่อยเห็นก็เลยไม่ค่อยอยากถ่าย นี่ เขยยวนโทรตาม ผมกำลังจิ้มอยู่เหมือนกัน บอก ให้เข้ามาดูดอกสวย ป้า ป้า ไปเดี๋ยวไปดูว่าอยู่โค้งไหน โอ้ย บอกดอกสวยดอกสวย สวยจริงหรือเปล่า แต่เห็ดดินทรายมันสวยอยู่แล้วผมถ้ามันโผล่ ไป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  โอ้โอ้ โอ้หมวกหลุดเลย ไหน ฮะ ข้ามตรงไหน ข้ามตรงต้นแจงเหรอ โอ้ย ไม่ หมวกหลุดเลย ดูซิจะดอกสวยขนาดไหน ไม่ ไอเราก็อุตส่าห์จิ้มอยู่ ไอเราทิ้งอุตส่าห์ทิ้งโคกขึ้นมาเลย บอกดอกสวยจัด ทิ้งโคกขึ้นมาเลยครับจิ้มได้มาหน่อยหนึ่ง ไม่ได้กวาดเลยไหนพ่อ ฮะ
ขวานี้ ทางมา
โอ้โหมันต้องถ่างเข้าไปนี่
เป็นทาง แต่ไม่ได้เดิน
ทางเก่าแต่ไม่ได้เดิน
ต้อง
นี่
เนิน เนิน
ไหน ไหนเห็ดกำลังโผล่ หนูต้องมุดขนาดนี้ครับ
ง่าย
ต้องมุดขนาดเนี้ย โอ้เข้าตรงทางไม่ง่ายกว่าเหรอ
เขาบอกให้เข้าตรงเสาไฟแล้วหนูไปไหนไม่รู้
เอาหนูรถจอดอยู่นู่นรถจอดอยู่ฝั่งนู้น
ตรงไหน
เนี่ยไปดงสักต่อ
เนาะ
ไหนเยอะเนี่ยแค่เนินนี้เอง
ก็เนินเนี่ยมันเยอะไหมล่ะ
นี่ครับ
มันก็พอได้อยู่นะ
นี่ดอกตรงนี้ครับผม ดอกสวยๆนี่ โอ้โห ว้าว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 สวยจริงครับผม
เดินในนี้ ต้องออก
ข้างในมันขึ้นก่อนที่ นี่ตรงนี้
ตรงนู้น
หนูนใช่ป่ะนะ
ตรงนู้นสองโคกเลย
ฮะไหน ตรงนู้นนะใช่ไหมหนูนั่นใบไม้หนูน่ะ
ไม่ได้ดูไม่น่าจะใช่มั้งไม่ได้ดู
อ่ะเดี๋ยวรอดู นี่ครับเห็ด เปิดแล้ว ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้ผมประมาณสักน่าจะครึ่งโลน่าจะได้ อ๋อนี่หักเลย นี่อันนี้เห็ดที่ผมทิ้งมา <laughs> เทียบดอกเทียบดอก <laughs> พอลูกก็บอก <laughs> เดี๋ยวค่อยไปซ้ำอีกรอบเห็ดดงสักเนี่ยเอานี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องดีครับผม เอาครับลุยให้เคยยวนลุยเลย เดี๋ยวผมจะจิ้มฝั่งนี้ น้ำ โอ้ยโดนปวก sorry sorry นะจ๊ะ ดอกมันน่าจิ้มอย่างนี้ครับผม
กินตัดรากครับ โอเค นี่
โอ้โห โอ้โห แยกถุงไปเลยโคกหนึ่ง โคกนี้ดอกสวย โอ้ยมดแดง เจ้าที่แรงด้วย มดแดงดุ มดแดงดุ
บอกไอ้ไข่ตุ๋นกับไอ้เฉาก๊วย ในเห็ดเลย
ให้ชาวกล้วยคุยให้เหรอ
กระแตที่ฝาดเตียนๆกระแตแม่งเจาะหมด
ไม่
โคกตอไม้
โคกต่อไม้
เอาสะเดาข้างทาง
อ๋อ
ฝาดไว้เตียนๆกระแตเจาะ เตียนๆเลยอ่ะ
หมดขึ้น โอ้ยเจ้าที่แรงตรงนี้อุ้ยอะไรวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวก็งงตัวเอง
นี่
โคกตอนนั้นโคกนี้
ไหน
โคกตรงนี้โคกก่อนนะ
นี่ครับ ดอกสวยๆน่าจะสักครึ่งโลของหมูนี้ ไป ครับสรุปผลงานครับผม ไอ้พวกนี้ไม่ใช่นี่ชุดก่อนๆ อันนี้ดอกอันนี้ได้สักครึ่งโลครับผมมันไม่พร้อมแล้วมันจะบานหมดแล้ว นี่ดอกเล็กดงสักนี่ครับผม ไอ้ซ้ำที่ข้าเข้ามาโคกผมนี่แหละสิได้ปีที่แล้วไปไม่ทันเขาขุดไปตอนเช้า ดินแตกๆเลย ได้สักครึ่งโล อ่ะโอเคครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ